เครือฟ้าบารมีใสสองแสงเฮืองหองแจ้งส่องสาดมา พระกนิษฐานำพาให้สุขสีสร้างเสริมชีวิตพระองค์ทรงเมตตา พฤกษศาสตร์วรรณกรรมภาษากวีคีตาศิลปะดนตรี แจ้งส่องย้อนพระเสาวนีอุ่นฤดีบารมีกังกะมอมนอบน้อมพร้อมกันมาแม่นมือนี้สิริวัณณวดีสุภสีมังคลา เป้าวอนเทพไทยเหล่าเทพาเฉลิมพระพรประชันสาธาแก้นฟ้าชาวไทย มิ่งจักรีสีหราชมหาสมัยจตุรพิธพรชัยปวงถวายน้อมสกา จองพรพระไตรแก้วรัตนา